สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาสอนวิธีติดตั้งซัมเมิสดึงน้ำบาดาลแบบเด็กๆนะครับงานนี้ไม่ใช่งานผู้ใหญ่นะครับ
แล้วเราก็จะฆ่าตุ๊กด้วยละ
งานเด็กๆ วันนี้เราก็สั่งซื้อซัมเมิสมาแล้วนะครับแรงครึ่ง ท่อ 2 นิ้ว แล้วก็มีช่างมาเจาะบ่อบาดาลให้เราแล้วนะครับ เราเจาะแค่ประมาณ5 วาหรือ 10 เมตรกว่าๆนะครับแล้วก็เตรียมซัมเมิสเตรียมไฟแล้วนี่ก็เราทำกล่องไฟเดินไฟมาจากทางบ้าน เป็นซัมเมิสไฟฟ้านะครับ มีที่ตัดไฟล็อกไฟเรียบร้อย ดึงไฟมา วันนี้เราจะพาน้องๆนะครับมาเรียนรู้การติดตั้งซัมเมิสบาดาลแบบง่ายๆอ่ะเราพร้อมไหมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วอ้าวซัมเมิสลงนะครับลุงตุ๊กแหย่ซัมเมิสลงเลยเคาะก่อนนะครับนี่ดูนะครับ ยัดเข้าไปเลยซัมเมิส เอาค้อนมาหน่อยครับค้อน
พี่ครับ
ลุงตุ๊กยกไว้ครับยกไว้เคาะหน่อย ลองดูดิยังไงครับ
เดี๋ยวเข้า น้ำพุจะแย่อยู่แล้วนะ
ยังมานี้ ได้ เดี๋ยวยกก่อนเคาะหน่อย
ใกล้เสร็จแล้วเหรอนี่
ได้แล้ว ค่อยๆหย่อนไปครับหย่อนลงไปเอาพัน
เดี๋ยวของมาก
ดูครับแบบเด็กๆเลย พัน เดี๋ยวอาจารย์ test ก่อนว่าเมื่อกี้เราเคาะแล้วซัมเมิสมันทำงาน ลงไปประมาณนะครับเส้นนี้ก็4 เมตรพันครับ เราจะไม่ให้สายไฟกับเชือกนะครับ ที่เรามัดไว้ไปคล้องตัดครับ ติดตั้งซัมเมิสแบบง่ายๆนะครับเด็กๆลงไปอีกครับ ติดข้อต่อ
เอามัดไปก่อน
ได้ไหม ลงไปเลย
กินให้หมดเลย
ลงไปเลยครับลงไป
กินให้หมดกินให้หมด
ไปก่อน
กินยังไม่หมดกินให้หมด
ล็อกไว้ ล็อกไว้ ทับสายไฟนะครับเดี๋ยวไฟจะรั่ว
แม่กินหมดแล้ว
ดูนะ
อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดนะล่วงไปนะครับตัวนี้
ล็อกไว้นะ
จานดูขึ้นจานดูขึ้น
เสื้อผ้าคนก็เปียกหมดหรอก
ล็อกไว้ตรงข้อต่อเร็ว
ล็อกไว้นะ คราวนี้เราก็จะใช้อีกเส้นหนึ่งนะครับ
กูจะยกเองจะยกให้
ต่อ โอเฟก้าจะยกเองนี่ดูครับ ตรงไหมครับ ตรงไหม
แม่เดียว
เนี่ยหมุน เข้าไหม
ยกมา
เข้าไหมตุ๊กดึงไว้นะ
อย่าหลุดนะ
ล็อกเข้าไปนะครับหมุนเข้าให้แน่นเลย
พี่มาจับไปที่จับตรงจับตรง
ลองนะตุ๊กดึงไว้นะ
ดึงขึ้นนะดึงขึ้น
ดึงขึ้นนะปึ๊บ
ไม่จะเสร็จ ท่านพ่อรู้ตุ๊กหรือเปล่ามาตามหาท่านแย่10 ปีเนี่ย
ได้ไหม
เนี่ยอย่างนั้น
อ้าวเดี๋ยวนะ
ถึงน้ำยัง
เอาเหล็กออกเอา
ว้าวอยากเป็นหาง
นิ้วออก
คราวนี้หย่อนลงไปอีกครับ
ว่าวเลย
หย่อน
จานได้ซ้าย
นิ้วมัด
เอามัด
สายไฟแบบนี้
สาย
สลิง
ให้สายไฟมัน นั่นแหละ
แล้วปล่อยตรงนี้ไปหน่อย
ดูนะเอาออก
แล้วเราก็จะต่อท่อสุดท้าย
เส้นที่สอง เอาเศษนั้นออกมาหน่อย
ดึงสายไฟด้วย ดึงสายไฟ
เส้นที่สองดึงขึ้นมาอย่าให้มันทับ มัด
เรือตรง ไม่มีไหลแล้วอ่ะ
ได้เราจะดึงน้ำบาดาลออกมาปล่อย
สายไฟอย่าให้มันพัดด้วย
จะหมดแล้ว
ดึงสายไฟไว้ดึงให้มันตรงๆ
เทปจะหมด
พ่อมาแซ่บอกไหมวันนี้
เทปจะหมดเทปจะหมด
แล้วเราก็จะต่อ
ไปอีกครับ
เทปจะหมด
อย่างของไงนะ
แล้วเราก็จะต่อท่อสุดท้าย
ดึงไว้อย่าให้มันให้สายไฟมัน
ยังไม่ต่อยังไม่ต่อการเทปจะหมดนะคะ
รุ่นนะ
เอาไปดึงออกให้หน่อย ดึงออกให้ลุงยกหน่อย ครับ วันนี้ก็ สำเร็จแล้ว น้ำก็ไหลออกมาแล้วนะครับติดตั้งซัมเมิสแบบง่ายๆเด็กๆติดเองนะครับไม่ต้องเสียค่าแรงน้ำก็พุ่งออกมาแล้วเนี่ย น้ำก็จะไหลลงบ่อเต็มๆนะครับเด็กๆก็ทำได้ นี่เป็นซัมเมิสดึงลงไปนะครับลึกแค่เพียง7 เมตรเท่านั้นเองนะครับก็ได้น้ำ พอใช้แค่นี้ครับพอไหลออกมาเพราะช่วงนี้ รอบข้างนี้เขาสูบน้ำบาดาลกันมากนะครับน้ำก็เลยไม่พอใช้ ก็ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับก็มาให้แฟนเพจที่กำลังจะติดตั้งซัมเมิสเองนะครับก็เตรียมซัมเมิสเตรียมบ่อก็ทำตามคลิปนี้ง่ายๆนะครับก็ทำปลั๊กไฟติดตั้งขึ้นมานะครับใส่เบรกเกอร์ดึงไฟเข้ามาจากบ้านครับ เพื่อให้สัตว์ได้ใช้น้ำกันนะครับก็บ่อปลา บ่อเป็ดนะครับตรงนี้ก็เป็นบ่อเป็ด บ่อเป็ดบ่อปลาจะได้มีน้ำ นะครับห่านได้ยินเสียงน้ำก็ชอบกัน ครับ ยกโป้เลยครับเยี่ยมครับ